ปกติน้องนั่งตรงนี้อยู่ใช่ไหม
ไม่ต้องเอาหน้าก็ได้เอาก็
เดี๋ยวเข้ามาทางนี้ action อ่ะเดินมา ผ่านมาโดยบังเอิญโดยบังเอิญครับมาพอดีมาสัตหีบ อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งสาขาหนึ่งนะครับที่ของอาณาจักรสักทองบ้านนอกดาว แต่ที่นี่คือจะเน้นงานไม้ประตูหน้าต่างวงกบที่ทำจากงานไม้สักมีบ้านด้วยครับคือทำบ้านนอกดาวที่เราเห็นตรงนี้เป็นตัวอย่างบ้านเป็นบางไทยนะครับที่เอามาตั้งโชว์ให้ อยู่ที่หน้าร้านนะครับก็แจ้งท่านผู้ชมให้ทราบอีกที่หนึ่งที่สัตหีบนะครับทักทาย เจ้าหน้าที่ข้างในกันนะครับ ป้ายนะครับอันนี้ดูใกล้ๆก็จะมองไม่เต็มนะครับเขียนว่าอาณาจักรสักทองนะครับเป็นประตูหน้าต่างวงกบสำนักงานมีอะไรยังไงบ้าง อ่าอันนี้ก็เดี๋ยวเราลองเข้าไปทักทายกันนะครับ สวัสดีครับ อ๋อนี่เลยครับเดี๋ยววันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมเรียกว่าอาณาจักรสักทองอีกหนึ่งสาขาใช่ไหม
ใช่ครับผม
อันอันนี้อยู่ที่ไหนนะ
อันนี้เป็น เอ่อ
สัตหีบ
ครับผม
มีบ้านด้วยใช่ไหมครับเอามาเพิ่งมาตั้งวางใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นเจ้าของเดียวกับทางอาณาจักรสักทองบ้านนอกดาวที่ผลิตหรือก่อสร้างบ้านนอกดาวที่หนองบอน
ถูกต้อง
ระยอง
มีหมดทุกอย่างครับ
เดี๋ยวจะให้ดูครับวันนี้ก็เดี๋ยวเป็นอีกหนึ่ง อี พี แล้วกันที่ปกติเราจะดูบ้านนอกดาวหลายๆแบบของทางอาณาจักรสักทองขออนุญาตเดินนะครับ
ครับ ได้ครับ
ก็จะเป็นผนงผนังนี่คือไม้สักหมดเลยใช่ไหม
ไม้สักหมดเลยครับ
ทุกอย่างที่ผลิตก็คือเป็นไม้สักที่เอาไปใช้กับงานบ้านนอกดาวด้วย
ใช่ครับ
งานอันนี้เขาเรียกว่างาน แบบไหนครับ
เป็นงานบันเลื่อนครับผม
บานเลื่อน
ครับแล้วก็มีหัวบนด้วย
โอ้สวยจริงครับมองในในรูปภาพนี่คือต้องบอกว่า
มันมีหลายรูปแบบครับที่ไม่มีหัวบนก็มีมีเป็นชุดอันนี้ชุดสำเร็จเลยครับ
สวยงาม เขามีบล็อกไหมหรือว่าเราเราแกะแบบเขาเรียกแกะสลักเองมือหรือว่าไง
อ๋ออันนี้ทางโรงงานเขาแกะมาให้เรียบร้อยครับเราก็
อ๋อ
มาขัดมาขัดแล้วก็ทำสีครับผม
อ๋อแต่เป็นไม้สักของเราเอง
ใช่ครับ
อ่าอันนี้คือเป็นงานบานเลื่อนลายมีมากกว่านี้ใช่ไหมลวดลาย
มีครับมีมากกว่านี้ครับ
โอ้ด้านในใช่ไหมตะลุยพื้นที่กันเลยครับฝั่งทางด้านนี้ก็เป็นบานพับบานเฟียม
ครับผม บันเฟรมครับของหน้าร้านครับ
บานเฟียม เราไปดูข้างในกันให้ มาดูครับ อ่าไม่ใช่ทำได้แค่บ้านน็อกดาวน์ครับก็งานเฟอร์นิเจอร์ต่างๆโต๊ะก็ทำ
ครับผม
โต๊ะประชุมโต๊ะทานข้าวนะครับ มันเป็นชุดเดียวกันไหมที่เป็นขอบทั้งหมดอ่ะ
ชุดเดียวกันครับเพราะว่ามันมีหัวบนข้างบนจะเป็น
อืม
เออเขาเรียกว่า มันชุดใหญ่อะเนาะ
อ๋อก็คือไม่ใช่
ครับแล้วก็เป็นเป็นนิรภัยครับผม
ก็ไม่ใช่แค่ตรงนี้หรือจะอยากแบ่งซื้อก็ได้
ใช่ครับ
แต่จริงๆเอาไปทั้งชุดคือทั้งแผงนี่ใช่ไหมครับ
อันนี้ทั้งแผงเลยครับ
อ๋อ
เพราะว่าหัวบนมันมันติดกันกับวงกบครับผม
อ๋อคือใหญ่เลยท่านผู้ชมอย่างอย่างสูงนะแล้วก็สวยด้วยครับ
เป็นชุดใหญ่เลย ใช่
อ่างานแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรคือเป็นงานแก้วกระจกหรืออะไรครับ
ใช่ครับเป็นกระจกนิรภัยครับผม
กระจกนิรภัยแล้วก็ผสมด้วยงานไม้สัก
ใช่ครับ
โอ้สวยครับสวยเลยครับเดี๋ยวราคาค่อยอัปเดตอันนี้เราทราบราคาของทั้งทั้งชุดนี้ไหม
อ่าไม่ไม่ทราบครับผมรายละเอียดไม่ค่อย
ยังไม่ทราบ อ่าเดี๋ยวรอถามทางแอดมิน เดี๋ยวอันนี้น้องเขาจะรู้ในบางสินค้าราคานะครับที่พูดถึงราคาถ้าจะโฟกัสราคาก็โทรมาถามเดี๋ยวแนบเบอร์ไว้ใต้ชื่อวิดีโอนะครับโทรมาถามหรือมาดูเองก็ได้ครับดูของจริงดีกว่าอยากให้มาชมเลยเพราะว่างานเขาสวยจริงต้องมาดูกับตามีอีกคนนึงครับที่เป็นน้องที่เป็นฝ่ายขายที่นี่อยู่แล้วกับน้องแก้วเนาะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
อ่า ดังนั้นรบกวนให้น้องแก้วพาเดินทัวร์ดูหน่อยที่เราเห็นด้านข้างอันนี้คือเป็นตัวโชว์ซึ่งซื้อเอาเลยก็ได้หรือว่าต้องผลิตใหม่ครับที่เห็นข้างๆซ้ายมือเราเนี้ย
ค่ะซื้อเลยก็ได้ค่ะ
ซื้อเลยก็ได้
ค่ะถ้าลูกค้าชอบอะค่ะ
อ่าเอามาดูอันบานแรกก่อนอันนี้คือเขาเรียกว่าดีไซน์หรือว่างานแบบไหนครับสำหรับตัวแรก
เป็นงานจะเป็นกระจกอะค่ะจะเป็นสามสองหนึ่งนะคะกระจกช่องกระจกจะเป็นสามช่องแล้วก็สองช่องแล้วก็หนึ่งช่องอะค่ะ
อ่า อ๋อ
สีจะเป็นสีโอ๊ตเม็ดมะขามอะค่ะ
อ๋อสวยเลยครับก็สูงที่สองเมตรเนาะ
ใช่ค่ะแปดกว้างแปดสิบสูงสองเมตรค่ะ
แล้วก็กว้าง แต่ เราเลือกให้มันมีความเข้มความ
ใช่ค่ะ
ดำอะไรต่างกันได้หรือมันวาวขึ้นอยู่กับการเอามา
ใช่ค่ะจะมีกึ่งเงากึ่งด้าน
เพิ่มเติม อ่านี่ครับราคาที่สูงสุดก็คือเป็นตัวนี้ไหมลายลาย
ค่ะ จะเป็นตัวลายที่แกะอะค่ะ
เออมันดูลายสวยครับท่านผู้ชมและสีทองด้วยนะครับหลัก สามพัน ห้าพัน แปดพัน ก็ว่ากันไปครับประตูหน้าต่างอ่ะทีนี้มาดูฝั่งทางด้านนี้กันอันนี้คืออะไรสียังไม่ได้ไป
ค่ะ ยังไม่ได้ทำสีค่ะจะเป็นสีธรรมชาติที่ยังไม่ได้ขัดด้วยอะค่ะ
เป็นไม้สักเหมือนกัน
ใช่ค่ะไม้สัก
ก็เป็นเหมือนขอบหน้าต่างไว้ก่อน
ใช่ค่ะ
ทั้งแถบเลยครับก็จะมีเยอะมากท่านผู้ชมต้องบอกว่างานไม้สักของจริงนะครับอ่าซ้ายมือก็เป็นบานลวดลายเขาเรียกว่าทางลายเส้นเหรอหรือไงครับ
ตอนนี้เขาเล่นโมเดิร์นเส้นนะคะ
โมเดิร์นเส้นนะครับ
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะประกอบเป็นชุดเซตที่ติดหน้าบ้านได้เลยเป็นบานเปิดอะค่ะ
เอออย่างนี้ก็สวยครับท่านผู้ชมที่เราเห็นตรงนี้ครับให้ดูกันเป็นแบบว่าของจริงยกไปติดตั้งอันนี้ก็สวยครับก็เน้นเป็นแบบว่าเหมือน
เป็น
อาจจะหน้าบ้านเนาะ
ใช่ค่ะเป็นกระจก
เป็นช่องสี่เหลี่ยมใส่กระจกเข้าไป
ใช่ค่ะ กระจกใสห้ามิล
อย่างเช่นอย่างนี้ก็ก็ซื้อไปได้ครับใครที่จะสร้างบ้านทั้งหลังเลยเนี่ยที่นี่มีให้แน่นอนเพียงพอแน่นอนครับจะเป็นบานทึบบางโปร่งบานโปร่งนี้ก็ได้นะ
ใช่ค่ะเป็นกระจก
ใส่กระจก
เป็นหน้าต่าง
เหมือนตรงนี้จะเป็นงานยากหน่อยนะอันนี้จะเป็นลวดลายหน่อยครับเป็นประตู
อันนี้เป็นลายแก่หลอกไม้ลายไทยอะค่ะ
แกะเป็นดอกไม้ลายไทยนะ
ใช่ค่ะ
ตอนแรกนึกว่าตู้ซื้อผ้าครับอันนี้เป็นไม้ประตูบานปูระตูนะครับ
<laughs> เป็นบานประต ค่ะประตูบานเปิด
ราคาหลักหมื่นหลักแสนแล้วแต่ความยากง่ายอ่ะอันอันนี้คืออะไรครับ
เป็นวงกบ
เป็น
หน้าต่างค่ะ
วงกบหน้าต่าง
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นสามช่องอะค่ะ
อืมครับ
ประตูสามบานเออหน้าต่างสามบานนะคะ
ก็ก็เป็นอ่าร้านวัสดุสร้างบ้านแล้วกันที่เป็นวัสดุจากไม้ประตูหน้าต่างอ่าหลากหลายนี่แกะลวดลายเรียบร้อยเนาะ
ใช่ค่ะแต่ยังไม่ได้ขัดทำสี
ลายสวยมาก โอ้คือที่มันมีราคาก็อีกหนึ่งอย่างมาจากผลการการแกะสลักเนี่ยเนาะมันก็ทำให้ประตูมีมูลค่าเพิ่มแล้วก็นำไปใช้เอาไปเป็นบ้านอยู่ก็ทำให้มีความสวยงามนะครับมันจะมีทรงกลมๆอยู่ตรงไหนครับกลมๆ
อยู่ข้าง อันนี้จะเป็นวงกบโค้งอะค่ะ
อันนี้เป็นวงกบโค้ง
ค่ะ แล้วก็จะมีวง
นี่เลยครับบ้านเอสกิโมครับไปติดตามดู อี พี ของซันโตลาวครับ อ่าก็จะเป็นประมาณนี้ครับที่ออกมารูปทรงนี้ก็เป็นญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้ครับ ใครที่มองหาประตูหน้าต่างงานไม้สัก มีงานไม้อย่างอื่นไหม
จะมีแต่ไม้สักอะค่ะ
ไม้สักนี่ก็เป็นอะไรที่คนต้องการอยู่แล้วครับราคาอะไรเท่าไหร่ก็รบกวนให้โทรมาสอบถามกับทางบริษัทโดยตรงอีกทีนึงแล้วกันดูตามคลิปแล้วสะดุดตาอันไหนอยากทราบข้อมูลอันไหน จะซื้อไปทำอะไรก็ให้สอบถามกับร้านโดยตรงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปที่ออฟฟิศแล้วกันนะครับ ต้องบอกว่าเยอะมากฝั่งทางด้านซ้ายก็ใช่ใช่ไหม
ใช่หมดเลยค่ะ
โอ้ครับ
ด้านซ้ายมือก็จะมีที่ทำสีเสร็จแล้วแต่แล้วก็มีอันที่ยังไม่ได้ทำสีด้วย
อ่า แล้วอันนี้คืออะไรครับที่เป็นอยู่ในเชลฟ์
จะเป็นอุปกรณ์ที่ติด
เราก็ขายเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นบานเป็นพวกบานพับมือจับอะไร
อ๋อ ก็ฝากไว้และครั้งนี้จะมีบ้านตัวอย่างบางส่วนที่เอามาจากพื้นที่ที่เป็นการสร้างบ้านน็อกดาวน์เอามาวางไว้ด้วย แต่ยังไงก็ถ้าใครมองหางานประตูหน้าต่างวงกบ จากงานไม้สักก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจเลยราคาไม่ได้แพงนะครับแล้วก็มีหลากหลายดีไซน์ให้เลือก อ่ะโอเคก็คงจะฝากไว้เท่านี้คลิปนี้ฝากผลงานด้วยนะครับซันโตลาวไอเดียบ้านครับขอบคุณมากนะครับ